กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงเนาะ มื้อนี้มาดงพี่น้องเอ้ยกับเฒ่าแม่ <laughs> คือว่าเฮาเห็นเห็ด นี่พี่น้อง นี่คือเห็ดอะไรหนอ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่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  อันนี้สิเป็นเห็ดดินเด้อพี่น้อง อื้อหือ
ว่าดอกมีเนา
นี่พี่น้อง พอเห็ดดินดอกงามๆพี่น้องเอ้ย เห็ดดินนี่คือว่าเอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะเอาไปแกงมันสิแซ่บพี่น้องเอ้ยไม่ใช่น้องเต่า
โอ้ ว่าจูห้องหมดแดง
ปอน้องเต่าเจอหางมดแดงพี่น้อง
มาเตวันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อู้ตู้ เบิ่งพี่น้องดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมเก็บเอาเก็บเอา
โอ้มาแต่หาเฮ็ดก็บ่เห็นทางบ่แดง
เจอหางมดแดงของแท้พี่น้อง <laughs> ดอกพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยเห็ดหนามองเนาะ
ปลาดุงหน่อยปลาลุง
เห็ดหนามองเห็ดหนาแหล่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ก็ได้อีกสองสามดอกเลย พากันมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย น้องสันตินี่พี่น้องมาทำกันสี่คนเนาะ อืม
สบายดีพี่น้องหาเห็ดน้อง
มานำกันสี่คนพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวต่ายก็ได้คือกันนี่ ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็ดดินเนาะเอาไปแกงพี่น้องเอ้ย
เต่าที่ได้ดอกใหญ่โอ้
สบายดีปะลุง
อือ
โอ้ทางแดง
ไปหามันอีกต่อพี่น้อง
เฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดยัง
ตอนนี้ฮะก็ได้อยู่สี่ห้าดอกพี่น้อง
หากมาพี่น้องเอ้ย
หากมาฮอดพี่น้องเอ้ย เลาะต่อไปเนาะ จะได้จักดอกดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนพี่น้องรอบแรง พากันมาหาเลาะหาอยู่หากิน อืมน้องเต่าเห็นเลยพี่น้อง อ่าเธอพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย อ่าเธอดอกพอดีงามเนาะ เอาไปแกงพี่น้องเอ้ย แซ่บ อันนี้คือเห็ด เห็ดน้ำหมากเนาะเห็ดน้ำหมากเห็ดแดงพี่น้อง อัน เอาไปแกงไปยังนี่คือว่าแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย น้องเต่าก็ได้พี่น้องเอ้ย
ได้ยัง
เห็ดถ่านพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดยังจ้ะ
อืม จากบุหูเนี่ยเห็ดหยังเห็ดเบื่อ
เฮ็ดอันนั้นดอกงามๆเด้อดอกงามๆ
เจ้า
อืม หามึงอีกพี่น้องเอ้ย อืมน้องสติว่าน้องสติเห็นเลยพี่น้อง
โอ้นี่ปลูก
โอ้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่น้องเอ้ย เฮรัง อืมพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่เนาะน้องเต่าเห็นเลย เก็บเอา อืม หาเลาะเขี่ยตามใบตองยางไปสิเลยพี่น้องเอ้ย ใบตองยางใบตองซีเนาะ อืมน้องเต่าเห็นอีกเลย ว้าวที่โทษพี่น้อง อะไรใหญ่ๆขนาดนี้อืม ดอกใหญ่เนาะเอาไหม โอ้ตุ๊
หักเลย เขี่ยออกจนหัก
น้องเต่าเขี่ยไม่ใช่จนหัก ดอกใหญ่สะพามือพอ น้องสันติก็กำลังหาทางนั้นพี่น้อง อืม น้องเต่าเห็นอีกเลย โอ้ อ๋อโธ่พี่น้อง อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้โอ้
อุ้ยดอกนี้ดอกนี้บ่ฮู้ว่าไผเหยียบ
ไปเหยียบ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไผเขาก่อน อาจสิเป็นบ่าวต่ายนะเขาก่อนกินนี่
โอ้พี่น้อง แปรแหลมแสมพี่น้องชุกใช้ข้าวเหยียบเมื่อกี้นี้ <laughs> เก็บเอาเก็บเอา โอ้ดอกใหญ่พี่น้องเลย
อุ้ยหักออกเร็ว
อืม พี่น้อง อ๋อตัวใหญ่ขนาดเนาะ
เก็บสติเต็มมือแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหักหักหัก
อืม ก้านบักใหญ่สำอันนั้นผู้พี่น้องเลย
ไปเลย
ใช่ฮะโอ้สุดยอดเลยไป โอ้หมานหมานเลยเด้อพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่เนาะ
นี่ไปใส่ นี่ เอาไปใส่กระเป๋า
พี่น้องเลาะมาก็เจอเห็ดถ่านอีกพี่น้องเลย นี่พี่น้อง ดอกงามเนาะ เจอเห็ดถ่านดอกงามพี่น้องเลย เห็ดถ่านนี่เอาไปแกงพี่น้องเอ้ยไปแกงหรือว่าไปหนึ่งพี่น้อง หนึ่งจำแจ่วเนาะ เห็ดแจ่วสมพี่น้องเอ้ยนี่ เจออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง อืมสุดยอดเลยพี่น้อง บ้าตัวดอกใหญ่พี่น้อง นี่ได้สองดอกเลยพี่น้อง เห็ดถ่านออกในต้นแคนหินเนาะนี่ โอ้น้องเต่า เห็ดถ่าน
แม่ผลของดอก
โอ้เห็ดผึ่ง เบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง นี่สงสัยเห็ดอีกตัวนี้ อู้คาเครือ นี่พี่น้อง
ตามด้วยนะ
เห็นพูนๆขึ้นไปสิโอ้เน่าเลย
นี่นี่ดอกนี้นี่นี่นี่
เน่าเลย
เห็นแล้วดอกนี้
โอ้ตัวนี้ก็เน่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เน่าเลย
โอ้หลายเลยพี่น้องโอ้น้องสันติ และน้องเต่า
เอ้า กระต่ายอยู่ไส
เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้
ทำแม่ไปใส่บัด
ปอด นี่พี่น้องเห็นเห็ดผึ่งอีกเลยพี่น้อง โอ้ นี่
ขาด
โอ้โธ่
เดี๋ยวทานทางนี้
ป๊อโผล่ทางนั้นกะ มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นหลายอยู่เนาะ
เรียกต่อที่แทนนะ
ใช้พอโธ่ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง
อยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่อยู่พี่
โอ้
อ๋อ
โอ้
เห็ดถ่านออกพี่น้องนี่ ดอกงามพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้กันเนาะ เก็บเก็บเก็บ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย
เต็มมือเลยปะลุงเลย
เต็มกำเลยพี่น้อง อืมเจออีกแล้วพี่น้อง
นี่ดอกนี่
อืม เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านเลือดเนาะนี่ ผู้ผู้ผู้ตัวน่ะผู้
พี่ดอกนี่ละ
ไม่ใช่ อ๋อเธอพี่น้อง ออกหลายเนาะ พี่น้อง อันนี้คือเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเด้อเห็ดถ่านเลือดเนาะสองสามดอกเรียนๆกันป๊อด
แม่น นี่ปะลุงเลย นี่
เบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
นี่ดอกนี่สิเหยียบ
ผู้ท่านกระดอกเห็ดผึ่ง
นี่ครับพี่
ผู้พี่น้องเห็ดผึ่งท่านน่ะผู้ ใช่น้องสติ
ปะตาย ปะตายสิเหยียบเลยดอกนี้นี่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 
อืม
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ไม่ใช่ ป้าเฮาบ่เห็นพี่น้อง นี่เห็ดถ่านเนาะ ป้าเธอได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ไม่ผ่าน
ผู้เห็นนะเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอยู่ผู้ทางนั้นผู้
นี่ดอกนี้
นี่พี่น้องเห็ดผึ่ง
อืม
อ๋อพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงหรือเอาไปหนึ่งเนาะเอาไปต้มกระแซบพี่น้องเอ้ยจ้ำ
จะยินอ่านแล้วไปเลย
อันนี้กับ
แจ่วเนาะ
อันนี้กับแม่นะ
จ้ำน้ำพริก
เออ เห็นมอมเอง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เพิ่ง
ตอนนี้กำลังหาพี่น้องเอ้ยป่าแคนหินพี่น้อง
เน่าลายอยู่เลย
นี่แม่นะ
ต้นแคนหินเนาะ หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยเห็ดถ่านเนาะ กำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดพี่น้อง เบิ่งดอกใหญ่ๆ ก้านใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโผตัวนั้น สุดยอดเลย เอาไปเห็ดแกงเนาะพี่น้อง นี่เอาไปแกงหรือว่าเป็นหนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บๆอืมแต่ดอกใหญ่เนาะ เราใช้น้องเต่าเก็บเอาก่อน โอ้ โหตัวหลายดอกพี่น้องเอ้ย ทางในปูนต้นดอกใหญ่นี่นะพวก
โทษนะ
อ๋อทางในแห่งหลายพี่น้อง อ๋อตัวตัวนี้ดอกบานแหงเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านใหญ่เนาะ
ลายอยู่ ลายอยู่ได้
นี่พี่น้อง ตัวนี้กะ โอ้โถพี่น้องเอ้ย โพดโพเห็ดถ่านเนาะ
มาไปเฮ็ดนี่นะ
เฮ้ย ลายเลย อันนี้มาใส่อันนี้มาใส่
โอ้ ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยขนาดเลยป๊อดโถ
เอาก่อน
ตัวนี้กะ
โอ้ถูกใจนะ
น้องเต่าเก็บกองเมียนก่อนพี่น้องหลายน้องสันติไม้เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ท่านนี้ก็ป๊อดโถพี่น้องเอ้ย
เออ นี่นี่
สุดยอดเลยพี่น้อง อ๋อเธอดอกใหญ่พี่น้องจุ่มๆดีงามเลยเนาะนี่ป๊อดโถพี่น้องเอ้ย เก็บน้องสันติ โอ้ ตัวพี่น้องเลยโอ้ ดอกงามๆน้องเต่าเห็นอีกเลย ไม่ใช่น้องเต่า
ออกมาเลยเกือบ
อืม
เกือบเหยียบมาแล้ว
พี่พี่น้อง น้องเต่าเขี่ยไปเห็นอีกเลย กำลังเก็บเอาอยู่เนาะ ว้าเธอพี่น้องตัวนี้กะ เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่เนาะ โอ้ตัวนั้นกะพี่น้อง โอ้โทษพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ตัดตีนมันออกเลยเด้อ น้องสันติกำลังเก็บเอาพี่น้อง
ตีมันก็จะเป็นแบบสีปะลุง
ตัดตีนออกจะเป็นดำๆพี่น้องเห็ดถ่านเลือดเนาะ
โอ้หูบ่ตาย
เออทางไหนก็มีพี่น้องเอ้ยโอ้ อ๋อตัวดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย เก็บน้องสันติ โอ้น้องสันติเก็บเอาตัดตีนออกอืม
เขาได้หาดอกง่ายๆ
อืม โอ้ทางหน้าน้องเต่าก็ เห็นอีกเลยพี่น้อง
เออ
นี่
มันมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดดอกใหญ่นี่
โอ้อ๋อทุเนาะ พี่น้องเอ้ย โปวดโพเห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
มาผัดดวงดีพี่น้อง เห็ดถ่านงามพี่น้องเอ้ยโอ้
กิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ชาวบ้านก็เขามาหาแต่ ชาวบ้านหาแต่เขตนอกเนาะ
เขาบอกเขามาในเนาะ
นี่
ผู้ทางหน้ากับป๊อดเถอะพี่น้อง
นี่ดอก
ป๊อดเถอะพี่น้องดอกนี้ก็ใหญ่เนาะผู้ดอกหน้าบานเลยเอาละ
เอาเนาะ
อืม
แข็งอยู่
ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย ความจริงแน่มึงอย่าคือมันเน่าเนาะแต่ว่ามันแข็งเนาะเห็ดเนาะเห็ดถ่านมันแข็งอยู่แล้วเนาะ สองดอกได้น้องเต่า นี่มีดอกหน่อยนะ ไปเบิ่งน้ำนองสันติน้องสันติก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง อืมพี่น้อง น้องสันติเห็นอีกแล้ว เห็ดถ่านพี่น้องป๊อด ดอกจุ่มๆงามๆพี่น้องสุดยอดเลยเอาเก็บน้องสันติ ตัดตีนออกเด้อ หืมค่ายังป๊อมันลงเหลึกเนาะ
แม่น
เด็ดตีนออกพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านป๊อเถื่อหมานหมานอยู่เด้อพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย อู้เท่าแม่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อู้นี่ เห็ดถ่านเนาะ อืมน้องเต่าเห็นนี่เลยโอ้โอ้โอ้ของเครือพี่น้องเอ้ย โอ้เอาเลยอืมดอกใหญ่เนาะ ตัดตีนออก ตัดตีนออก
คนในตีนมัน
เออ ว่าขี้ดินมันจังบ่ติดเนาะ อ๋อต้องหาเลาะตามใบตองยางไปสิเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เห็นอีกแล้วพี่
น้องสันติก็เห็นอีกแหละป๊อโธ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อะไรจะปานานนะ พี่น้องเอ้ยพวก เบิ่งพี่น้องดอกใหญ่ๆก้านใหญ่ๆเนาะโอ้ยสุดยอด เก็บๆน้องสันติ อันนี้คือเห็ดถ่านเลือดพี่น้องเอ้ยเอาไปหนึ่งหรือว่าเอาไปแกงเนาะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาไปแก้กูสมุน
มันจะมีรสชาติสีหวานๆนิดหนึ่งเนาะ
ได้คือสตาร์เลย อยากเต้นอะไร
นี่พี่น้อง เกือบจะเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย อืม รสชาติมันก็จะเป็นสีหวานๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย กินแซ่บๆเอาไปแกงหรือว่าเอาไปหนึ่งพี่น้องเอ้ยจ้ำน้ำพริก มะนาวเนาะ หอมๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติยามแลงพี่น้องหาเก็บเห็ดกับน้องๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดถ่านพี่น้อง โทษพี่น้องเข้ามาเบิ่งก่อน ทำไมเพิ่นเห็นอีกเลยพี่น้อง อืมนี่พี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเก็บเอา อืม ทำไมเพิ่นเห็นมันเก็บเอาพี่น้องเอ้ยตัดตีนมันออกพร้อมยันมันฮัดกิดิน โอ้น้องสันติเห็นอีกเลย หาเลาะไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย โอ้ทำไมก็เห็นเนาะ ไม่ใช่ครับน้องสันติ อืม นี่พี่น้อง เห็ดถ่านเลือดพี่น้องเอ้ย อืม นี่นะพี่น้อง ดอกงามเนาะ
แม่น
นี่ตัวนี้กับพี่น้อง
นี่บ่ตาย นี่บ่ตายดอก
โอ้ นี่พี่น้อง
นี่บ่ตาย
นี่ตัวนี้กัน สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ใช้ทำไมไปเห็นพี่น้อง นี่พี่น้อง อืมเห็ดดินเห็ดถ่าน
ไปบอกติ
พี่น้องในกระตาในกระตายปกลาย
ลองดูทางโพน
เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย ได้ปกลายเนาะ
มันน้องเต่าผูกับน้องเต่า
นี่พี่น้องบ่าวตาเห็นอีกเลยพี่น้องมันอยู่น้ำใบตองไปสิพี่น้อง โอ้โทษพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องดอกมันงามๆนี่พี่น้องเห็นอีกเลยพี่น้อง อืม อ๋อดอกกำลังงามๆเนาะ ตายขนาดเลยพี่น้อง เก็บเอาหน่อยสันติ ตัดดินตัดอันโคนมันออกน้ำเนี่ย
โอ้ดอกมะนาวเลย
นี่พี่น้อง ดอกกำลังบริงามเนาะนี่ นี่เอาละดอกนะคะ ดอกเข็ดแดงพี่น้องเลย อะไร
เออเห็ดนางงัว
อืมพี่น้อง
อู้นี่
อุ้ยนี่พี่น้อง
บ่บ่ตายเหยียบจุ๊บ
ว้าเขาเหยียบแปรแหลมแปมพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังจูมๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือเห็ดดินเนาะอืม ตัวนี้ก็เมียนพี่น้อง อืมสองดอกพี่น้องเลยเก็บน้องสันติ ว้าวตัวโอ้
อันนี้คือเห็ดหนางัวปรุงเลย
เอาไปแกงเอาไปอัน หนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเนาะ
แม่
ก็เขาเหยียบแป้ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย แป้แหลมแฉมเลยพู ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เน่าแล้วมั้งตัวนั้น
ยาวหากระถิ่น
ยังบ่ สีดำสีมันดำเนาะอืมพี่น้อง น้องเต่าเห็นนี่แล้วพี่น้อง ปอดตัวพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย เฮ้อ อันนี้คือเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ดอกงามพี่น้องเอ้ยเก็บน้องเต่า อืม ตัดตีนออกพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่พี่น้อง ใสกำลังงามเนาะ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ยหาเลาะเก็บเห็ดป่าครับน้องๆ เออพี่น้องนี่ เจออีกเลยพี่น้องสองดอกเนาะอืม โอ้ทางนั้นน้องเต่าเห็นพี่น้อง ใช่น้องเต่า
มีลูกน้ำไหมมีลูกน้ำ
ปอดเท่าพี่น้อง อะไรมาใหญ่ขนาดนี้
นี่ดอก
นี่ดอกนี่ โอ้ย นี่พี่น้อง อะไรจะดอกใหญ่ขนาดนี
โอ้บ่าวตายเหยีย้บจะเตะ
น่ะมาตายเหยียบ
อ้า
มาตายมาแล้ว
เหยียบอีกแล้ว นี่พี่น้อง เห็ดดินพี่น้องเลย เอาไปหนึ่งไปแกงแซ่บขนาดเลยพี่น้องใช้น้องเต่าเอ้านี่
อันนี้แค่นี้
ป๊อดเท่าพี่น้อง โอ้น้องชาติเอาใส่หมวก
เพราะว่ากระตาสาวแม่เอาไปปะลุงเลย
กำลังเก็บพี่น้อง การใหญ่ๆดอกใหญ่ๆพี่น้อง
อันนี้กำลังขึ้นตัวนี้
นี่
ตัวนี้กำลังตัด
สุดยอดเนาะ
เห็ดเป็นขึ้นหนัง
หมอเลือก
เขาเหยียบพี่น้องเอ้ยน้องสันติว่าเขาเหยียบ อย่างกายไปบ่เห็นพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นอีกเลย อ๋อเธอดอกขาวๆพี่น้องเอ้ย นี่ เอาไปน้องสันติ เห็ดดินพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะนี่ ก้านมันก็บักใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นอีกเลยดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ดอกจุ่มๆงามพี่น้องเลย อืม สุดยอดพี่น้องนี่ ดอกงามขนาดเลยพี่น้อง อืมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆดอกขาวๆหยั่วๆงามๆพี่น้อง
ไม่ได้ดอก
ใส่ผู้เห็นอีกเลยพี่น้องดอกนะ น้องสันติกำลังขับไปเก็บเอาพี่น้อง จักดอกดอกเดียวบ่
นี่
อืม
เฮ็ดอันนี้บ่มาออกเป็นหมู่ไปเลย
อืมเห็ดดินพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงไปหนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บรสชาติเป็นหวานหวานจำน้ำพริก มะนาวเนาะแซ่บๆพี่น้องเอ้ย สนามก็จะเป็นป่าเป็นดงไปสิเลยพี่น้อง อันนี้กองต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้นยางต้นยางแหละพี่น้อง ต้นยางต้นแคนเนาะไม่แคนหรือว่าไม้ตะเคียนพี่น้องเอ้ย ไม้ตะเคียนไม้ยาง ไม้บากพี่น้องอันนี้เป็นต้นมันปลาเนาะนี่ อันนี้เป็นไม้เค้กพี่น้องเอ้ย ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ลำใหญ่ขนาดเลยพี่น้องคันอันนั้นก็สิประมาณหนา เจ็ดสิบพี่น้องเอ้ยหนาเจ็ดสิบหรือหนาแปดสิบประมาณนี้แหละ
โอ้มีหอนเห็ด
ใหญ่ขากะลีพี่น้องมีฮอตเฮดน้องสันติโอ้โหผู้ เห็ดอยู่เทิงผู้
เป็น
อืมเห็นอีกเลยพี่น้องดอกหนึ่ง
แดงลุงเลย
อืม เห็ดน้ำหมากเนาะ
แม่
เอาไปแกงกระแสบคือกันพี่น้องเอ้ย พูนดอกนะเฮาแนมไปแต่ไกลเห็นเลยผู้ แดงจึ้งขึง นี่พี่น้อง แดงจึ้งขึง แนมไปแต่ไกลเห็นเลยเนาะอืมนี่พี่น้อง ดอกใหญ่เนาะ นี่เมืองพี่น้อง นี่ตัวนี้กับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะเดี๋ยวน้องสันติเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดออกบ่อึดทำแม่ว่าเก็บอยู่ทางน่ะ เอาจนบ่ไหวเพิ่นว่ะ
บ่หวาดบ่ไหว
อ๋อโทษพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
จะสิบ่มีในใส่ปะลุงเลย
อืมน้องสันติเห็นเห็ดถ่านดอก จูบๆเนาะ
มันลากก็ขึ้นมาปะลุงเลย
อืม อ๋อโทษทำแม่เพิ่นก็เก็บเอาเลย แหนเบิ่งพี่น้อง
บูดพี่น้องเอ้ย
เห็ดไข่เห็ดดินพี่น้องเอ้ยเห็ดถ่านเนาะเต็มเลย
เอาจนบ่ไหวเต็มตาเลย
ไปไปเบิ่งพี่น้อง
บ่ไหวบ่ไหว
อืมเห็นดิดิเห็นนี่เลย นี่นี่นี่พี่น้อง
เดดอกยูม
ดอกจูมันพี่น้องโอ้ นี่ ขาวๆงามพี่น้อง พี่น้องตัวนี้ก็
เลี้ยวไปทางเดียวกับเขาอยู่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย เห็ด โพดโพว่าเห็ดพี่น้องเอ้ยนี่ อ๋อโธ่พี่น้อง
น้องตาเก็บ
นี่
นี่ยังอยู่ดิ
มาเบิ่งอยู่กับตาพี่น้อง
เต็มพี่น้องเอ้ย
ล้นกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ปะลุงเลยนี่
อ๋อโธ่ผม ใช้น้องสติ โอ้ดอกใหญ่พี่น้องเก็บเก็บเก็บ
ลงมานี่นี่ป๊าดโต เน่าก็เว้าเป็นแถบนี่
เยอะแยะอีหลีพี่น้องเอ้ยหลายหลายหลาย
โอ้ปวด
อืม อืมถ้าแม่มันเห็นนี่เลย โอ้มันเก็บเอาเลยพี่น้อง
แบบนี้เสียเลยบ้าน
หลายพี่น้องหลาย
เอาเลาะเบิ่งแถวป่านี่แหละพี่น้องกองต้นยางต้นอันนี้แหละเนาะ
เก็บมาน้องเตา
อืมพี่น้องเห็ดหูหนู เก็บเอาสติ
โอ้อย่าแก่เลยปะลุงเลย
โอ้บ่เละๆแต่ว่า
บ่
เออโอ้ยมันสิเป็นหยังเด้ อ๋อเถอะพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ปลายพี่น้องจนเต็มกระตา โอ้ ทุพี่น้อง โพดโพว่าเห็ดพี่น้องเอ้ย เต็มกระตาหักปานอย่างเนาะ
เป็นเหลือพี่น้องใส่หมวกมันตี
นี่ใส่หมวกกับปนัดพี่น้องเอ้ย
ยุ่งก็กินปะลูก
เนื้อหลายเติบพี่น้องเอ้ย
ยุ่งก็กินพอยุ่งพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้ก็ออกมาจากป่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายด
สบายดี สีบายดีปะ
พี่น้อง
น้อง
ลุง
ปอดตัวพี่น้องเอ้ยสุดยอดเห็ดก็หลายหลายพี่น้อง
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
หาเลาะตามป่ายางไปสิเลยพี่น้อง